บทที่สอง ฟื้นคืนกำลังวังชา หากจะคิดได้ในตอนนี้ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เพราะเมื่อลั่นวาจาไป นั่นหมายความว่าคุณลุงจะเอาจริง แต่ถึงจะคิดได้ เจ้าขาเองก็ไม่ยอมถอยเหมือนกัน เมื่อความปรารถนาภายในลุกโชติชัชวาลดั่งเปลวเพลิง ที่หมายจะผลาญทุกสิ่งให้ราบพนาสูร ทว่าเพราะความไม่เคยมาก่อน จึงทำให้เจ้าขานอนนิ่งๆโดยสัญชาตญาณ ปล่อยให้คนตรงหน้าได้เริ่มเชยชมเรือนกายของเธอเท่านั้น คุณลุงค่อยๆดอมดมกลิ่นหอมที่ส่งกลิ่นบริเวณซอกคอทีละน้อย กลิ่นสบู่เด็กจางๆนั้นเป็นกลิ่นประจำตัวของหญิงสาว ซึ่งเป็นกลิ่นที่เขาสัมผัสได้บ่อยครั้งที่สุด แต่ไม่อยากจะรู้ว่าเมื่อได้มาสูดดมใกล้กับผิวเนื้อนวลแล้ว กลิ่นที่หอมกว่ากลิ่นสบู่เด็กนั้นก็คือกลิ่นกายสาวของเจ้าขาต่างหาก มันหอมหวน ชวนให้รันจวนจนยากจะถอนใจ ทำให้เขาวนเวียนใช้จมูกซุกไซไม่เลิกรา สัมผัสที่เพิ่งเคยได้รู้สึกเป็นครั้งแรก ทำให้เจ้าขาสั่นสะท้านไปทั่วทั้งกาย เธอผินหน้าหนี ทำให้คนบนร่างชะงักไปเล็กน้อย หากแต่เมื่อมีเสียงกระซิบถาม ไม่อยากให้ทำเหรอ หญิงสาวก็กลับส่ายหน้ารัว มาถึงขั้นนี้แล้ว เธอปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะ อันที่จริงจะปฏิเสธก็ทำได้นั่นแหละ ทว่าความรู้สึกที่มีต่อคนตรงหน้านั้นไหลท่วมอาบเอ่อไปทั่วแผ่นอก ทำให้หญิงสาวรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าตลอดเวลาที่เธอจดจำเขาได้ ภายในลึกๆนั้น เธอปรารถนาสัมผัสจากเขามากแค่ไหน จากความอยากขอบคุณกลายเป็นความหลงใหลในเชิงชู้สาว แรกๆเจ้าขาก็ไม่รู้ตัวหรอก รู้เพียงแต่ว่าเธออยากจะเจอเขาอีกครั้งเพื่อขอบคุณในสิ่งที่เขาได้ช่วยเหลือเธอเท่านั้น แต่เมื่อได้เจอกันอีกครั้ง มันกลับกลายเป็นความเสน่หาโดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัวเลยสักนิด ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถึงอย่างไรมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว เจ้าขาไม่คิดที่จะเค้นเอาคำตอบจากตัวเองในตอนนี้ ว่าทำไมถึงได้ยอมคนตรงหน้าอย่างง่ายดาย เมื่อเขาเอ่ยถาม และเธอก็ปฏิเสธ จากนั้นเธอก็ได้แต่นอนนิ่งๆ เพื่อรอให้เขาดำเนินการต่อไป คุณลุงหรี่ตาลงเล็กน้อยเพื่อพินิจดูท่าทางของคนตัวหอม เมื่อเห็นว่าเธอไม่มีทีท่าอะไรแล้ว นอกจากนอนตัวเกร็ง เขาก็ส่งเสียงหัวเราะในลำคอ ไม่ต้องเกร็งขนาดนี้ก็ได้ ฉันไม่ทำเธอเจ็บหรอก จากนั้นก็ยกยิ้มมุมปาก แต่ก็อาจจะเจ็บนิดหน่อยเพราะเป็นครั้งแรก เจ้าขาจินตนาการไม่ออกหรอกว่าความเจ็บที่คุณลุงหมายถึงมันเจ็บในรูปแบบไหน รู้แต่ว่าหลังจากสิ้นเสียงแหบห้าว ความหวามไหวก็เข้ามาแทนที่ ไม่รู้นานเท่าไรที่เธอตกอยู่ในห้วงเสน่หาที่คุณลุงปรนเปรอให้ ที่รู้ๆคือเธอหวีดร้องขึ้นมาเมื่อความกำหนัดที่ก่อตัวขึ้นภายในได้รับการปลดปล่อยในวินาทีหนึ่ง คุณลุงผ่อนการเคลื่อนไหวลง มองดวงหน้าชื้นไปด้วยเม็ดเหงื่ออย่างเอ็นดู ไม่ไหวก็ต้องไหว เพราะเธอเป็นคนเชิญชวนฉันเอง นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น จำเอาไว้เจ้าขา คำพูดนั้นไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นการพูดอย่างจริงจัง ซึ่งเจ้าขาก็รับรู้ได้ว่าเธอยังจะต้องรู้สึกเหมือนล่องลอยในอากาศอีกหลายต่อหลายครั้งแน่ ทว่าเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธใดๆ มองคนตรงหน้าตาปรอย ทำให้คุณลุงต้องจูบหนักๆลงมาที่ริมฝีปากทีหนึ่ง ท่าทางช่างน่ารักน่าเอ็นดูนัก ถึงจะต่างจากเมื่อตอนเด็ก แต่ก็น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน คุณลุงเผลอคิดไปอย่างนั้นเพียงลำพัง พร้อมกับค่อยๆเริ่มขยับตัวอีกครั้ง กระทั่งเสียงหวานดังขึ้นมาเป็นสัญญาณบอกว่าเธอพร้อมที่จะได้รับการปรนเปรออีกระลอกแล้ว เห็นทีคืนนี้เขาคงจะไม่ปล่อยให้เธอออกจากอ้อมกอดง่ายๆแน่ เขาจะปรนเปรอให้เธอสำลักความสุขระหว่างชายหญิงทั้งคืนเลยทีเดียว เมื่อตั้งใจว่าจะเติมเต็มความสุขกระสันให้ร่างบางจนสำลัก คุณลุงก็ทำตามความตั้งใจกระทั่งเกือบฟ้าสว่าง ที่ยอมยุติเพลงรักที่บรรเลงอย่างร้อนแรงลงได้นั้น ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาหมดกำลังหรืออะไรหรอกนะ แต่เป็นเพราะเขาเห็นว่าเจ้าขาเริ่มสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมากกว่า เขาถึงยอมปล่อยให้เธอได้นอนพัก ขณะที่เขาก็โอบกอดกายเธอไว้ในอ้อมแขนมั่น ราวกับว่าร่างนี้เป็นของรักของหวงของเขา กว่าจะรู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ตอนบ่ายของวัน เจ้าขาเมื่อยขบไปทั้งตัว เธอส่งเสียงร้องโอดโอยแผ่วเบา แต่แล้วก็ต้องชะงักปาก เมื่อตระหนักขึ้นมาได้ว่าวันนี้เธอไม่ได้ตื่นนอนมาคนเดียวบนเตียงอย่างเคย แต่ยังมีใครอีกคนที่ยังนอนหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆเธออีกคน ใครคนนั้นก็คือคุณลุง หญิงสาวหวนคิดไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วก็รู้สึกเหลือเชื่อขึ้นมา เธอไม่เพียงเสียความบริสุทธิ์ให้กับคุณลุง เธอยังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผีอีก มิหนำซ้ำ ยังเป็นการมีอะไรกันที่เหมือนจริงมาก ไม่ต่างจากการที่มนุษย์มีสัมพันธ์กันเลยแม้แต่น้อย ก็แน่ล่ะ เธอมีอะไรกับคุณลุงจริงๆนี่ ไม่อย่างนั้นคงไม่รู้สึกเมื่อยขบอย่างนี้หรอก แต่นั่นก็ไม่ใช่ความเจ็บปวดมากมายอะไร ถึงขนาดทำให้เธอลุกไม่ขึ้น หญิงสาวขยับตัวออกจากอ้อมกอดแกร่ง ก่อนพลิกกายหันหน้าเข้าหาอีกฝ่ายที่ยังคงนอนหลับอุตุอยู่ เขาห่มผ้าคลุมโปงเสียจนไม่เห็นใบหน้า เสียงหายใจอย่างสม่ำเสมอทำให้หญิงสาวยิ้มออกมาน้อยๆ เธอไม่เสียดายความสาวของตัวเองที่ถูกชายวัยกลางคนคนนี้เด็ดดมไปเลยแม้แต่น้อย เป็นเรื่องที่น่าแปลก เจ้าขาก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงได้รู้สึกอย่างนี้ ในใจมีแต่ความยินดีที่ได้เป็นผู้หญิงของเขา ต่อให้เขาไม่ใช่มนุษย์ก็ตาม และเพราะคิดอย่างนี้ ความอยากจะเห็นหน้าคนที่ครอบครองพรหมจรรย์ของเธอก็โชติช่วงขึ้น มือบางเอื้อมไปตรงหน้า ค่อยๆดึงผ้าห่มออกอย่างเบามือ ทว่าแทนที่จะได้เห็นใบหน้าของคุณลุงดั่งใจหมาย กลับกลายเป็นความตกใจเมื่อคนตรงหน้าเป็นใครก็ไม่รู้ คุณ หญิงสาวผงะออกห่าง ดวงตาเบิกโต มองจ้องไปยังใบหน้าของชายหนุ่ม ใช่ ชายหนุ่ม ชายหนุ่มแปลกหน้า หนวดเคราเขียวครึ้มที่เธอไม่เคยเห็นหน้าหรือรู้จักมาก่อน เขาเป็นใครกัน ไม่มีใครให้คำตอบเธอได้นอกจากคนที่นอนอยู่ตรงหน้านั่นแหละ เจ้าขาจึงหมายที่จะปลุกเขาขึ้น แต่แล้วก็ต้องชะงักไปเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นรอยสักบนแขนซ้ายของเขา เป็นรอยสักพระพุทธรูปปางรำพึง รอยสักเดียวกับของคุณลุงเลย เจ้าขาสับสนอย่างรุนแรง ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็พอจะรวบรวมสติสัมปชัญญะกลับคืนมาได้บ้าง พลางพินิจใบหน้าครามคมของผู้ชายตรงหน้าเธอดีๆอีกครั้ง จะว่าไปแล้ว ก็มีความคลับคล้ายคลับคลากับคุณลุงอยู่ไม่น้อยทีเดียว เธอเอื้อมมือไปตรงหน้า หมายจะแตะใบหน้าหล่อเหลานั้น หากทว่าก็ต้องสะดุ้งโหยงเมื่อจู่ๆมือใหญ่ของอีกฝ่ายก็คว้าหมับเข้าที่ข้อมือของเธออย่างจัง เปลือกตาของเขาเปิดขึ้น จ้องมองดวงหน้าหวานที่ระบายไปด้วยความสับสนเหลือคณาพลางอมยิ้ม ก่อนที่จะเปล่งเสียงออกมา ตื่นแล้วเหรอเจ้าขา เธอไม่ตอบอะไร นอกเสียจากจะนิ่งค้างอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเขาปริปากออกมาอีกที ฉันเองจำไม่ได้หรือไง คะ เธอได้สติกลับมา เลิกคิ้วสูงส่งเสียงถามทันควัน ทั้งๆที่เมื่อคืนมีอะไรกันอย่างถึงพริกถึงขิงแท้ๆ จำไม่ได้อย่างนี้ ฉันเสียใจนะ เขาไม่ได้เสียใจจริงๆหรอก ถ้าเสียใจก็คงไม่พูดไปยิ้มไป หัวเราะไปอย่างนี้ ขณะที่เจ้าขาทำหน้าตาเหลอหลาไปหมด อย่าอย่าบอกนะว่า คุณคือ คุณลุงไง เท่านั้นหูของเจ้าขาก็อื้ออึงไปหมด เมื่อเมื่อกี้เขาว่าอะไรนะ คุณลุงอย่างนั้นหรือ ทำไมเป็นหนุ่มขึ้นมาอย่างนี้ได้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น คำถามมากมายผุดขึ้นในหัวของเจ้าขา ก่อนที่ฝ่ามือใหญ่จะคลายออกจากข้อมือของเธอ แล้วยื่นมาสัมผัสที่ศีรษะแทน ถ้าสับสนขนาดนี้ก็นอนต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ตื่นมาแล้วค่อยคุยกัน เท่านั้นความมืดก็เข้ามาแทนที่ ก่อนที่เธอจะหลับวูบไป เจ้าขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในตอนเย็น แวบแรกเธองัวเงียจากการนอนตลอดทั้งวันจนแทบจะลืมเลือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองไปหมด แต่เมื่อหันไปมองข้างกายแล้วไม่พบใครอีกคน เธอก็คืนความทรงจำทั้งหมดในเสี้ยววินาทีนั้น คุณลุง ไม่สิ ผู้ชายคนนั้นหายไปไหน หญิงสาวหย่อนขาลงจากเตียง ใจสั่นไหวไปหมดเมื่อคิดว่าบางทีเขาอาจจะกลับไปยังที่ของเขาแล้ว แต่พอคว้าเสื้อผ้ามาสวมแล้วส่งเสียงเรียกไปทั่วบ้าน คุณลุง คุณลุงคะ อยู่ไหน ใบหน้าของชายหนุ่มที่สวมเพียงกางเกงท่อนล่าง ช่วงบนเปล่าเปลือยก็โผล่มาให้เห็นจากปลายบันไดบ้าน ตื่นแล้วเหรอ เจ้าขาโล่งใจอย่างประหลาดที่ได้เห็นเขา ประหลาดใจมากขึ้นกว่าเดิมอีก ที่ไม่เห็นว่าใบหน้าของเขามีหนวดเคราอย่างเคย แต่ถูกกำจัดทิ้งไปจนใบหน้าคล้ำครันเผยความหล่อเหลาออกมาอย่างเห็นได้ชัด แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่เธอควรสนใจ ตอนนี้ต้องสนใจกับสถานการณ์ตอนนี้ก่อน ว่าไง ฉันถามว่าตื่นแล้วเหรอ ถูกถามอีกครั้ง เจ้าขาก็ค่อยๆพยักหน้ารับ พร้อมกับตระหนักได้ว่าเขาคือคนแปลกหน้า เธอตั้งใจจะถามเขาว่าเขาเป็นใคร ทว่าก็ต้องกลืนคำพูดพวกนั้นลงไป เมื่ออีกฝ่ายว่าสวนขึ้นมาเสียก่อน งั้นก็ลงมากินข้าวกินปลา ฉันทำกับข้าวไว้ให้แล้ว เหลือบมองไปที่มือของชายหนุ่มก็พบว่าเขากำลังถือตะหลิวอยู่ เจ้าขาจึงพยักหน้ารับอีกครั้ง แล้วกลับขึ้นไปบนห้องเพื่อแต่งตัวให้เรียบร้อย ก่อนลงมาที่ห้องครัว บรรยากาศในห้องครัวค่อนข้างกดดัน แม้ว่าจะมีกลิ่นอาหารหอมฉุยไปทั่วก็ตาม หญิงสาวทอดสายตามองจานผัดกระเพราหมูสับตรงหน้า พลางไล่สายตาไปมองยังชายหนุ่มผู้ประกอบอาหารจานนี้ เขาคว้าช้อนส้อมมาตักกับข้าวใส่จานของเจ้าขา ขณะที่เธอเอาแต่มองเขาไม่วางตา กินเข้าไปซะ เมื่อคืนใช้กำลังไปเยอะ ป่านนี้ท้องหิวกิ่วแล้วละมั้ง เป็นเขาที่พูดอยู่คนเดียว เธอยังคงเงียบกริบ ได้แต่มองสิ่งที่เขาทำให้ เอ้า กินซะสิ มัวแต่มองฉันอยู่ได้ มองแล้วเธออิ่มหรือไง พอมองมากๆเข้าก็ถูกดุเข้าให้ เจ้าขาเลยคว้าช้อนส้อมมาถือไว้ในมือ ก่อนที่จะมองตามการกระทำของคนตรงหน้าอีกที เมื่อเขาเห็นว่าเธอกำลังจะตักข้าวเข้าปากโดยลืมไปว่าตัวเองอะ ชอบกินผัดกระเพรา แต่ไม่ชอบกินใบกระเพรา ก็เขี่ยออกก่อนกินสิ ไม่ว่าเปล่า ยังจะเอื้อมมือมาเขี่ยใบกระเพราออกจากจานให้เธออีกด้วย เจ้าขาเหลือบมองหน้าเขาอีกครั้ง แปลกใจไม่น้อยว่าเขารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เพราะนอกจากคุณตากับคุณยายแล้ว เธอก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ โดยไม่รู้เลยว่าอันที่จริง เขารู้ถึงพฤติกรรมการกินของเธอมานานแล้ว ไม่ใช่แต่เรื่องกินด้วย เรื่องอื่นๆก็รู้เช่นกัน แต่ท่าทางของเขาก็ทำให้เธอตัดสินใจที่จะพูดขึ้นมา คุณเป็นใครคะ เท่านั้นก็ทำให้คนที่คอยปรนนิบัติเธออยู่ชะงัก เธอไม่รู้ เจ้าขาเม้มริมฝีปาก หนูไม่แน่ใจ ก็ควรไม่แน่ใจอยู่หรอก เพราะที่เธอจำได้คือ เมื่อคืนนี้เธอมีความสัมพันธ์ทางกายอย่างลึกซึ้งกับชายวัยกลางคนที่เธอเรียกว่าคุณลุง แต่พอตื่นขึ้นมากลับพบว่าผู้ชายที่นอนเปลือยกายอยู่ข้างเธอเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี วัยน่าจะอยู่ประมาณสามสิบกลางๆคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีใบหน้าละไมคล้ายคลึงกับคุณลุงของเธอก็ตาม แต่เพราะเป็นหนุ่มอย่างนี้ เธอจึงไม่แน่ใจ คนตรงหน้าเองก็รับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดของหญิงสาวได้ จึงนั่งนิ่งๆแล้วยกมือขึ้นกอดอก แล้วเธอคิดว่าฉันเป็นใคร แทนที่จะบอกกลับถาม เจ้าขาเม้มริมฝีปากอย่างลืมตัวอีกครั้ง แล้วค่อยๆเปล่งเสียงออกมา คุณลุง น้ำเสียงไม่มั่นใจเลยสักนิด ทำเอาคนฟังหัวเราะน้อยๆ ในเมื่อเธอเองก็รู้ แล้วยังจะไม่มั่นใจอะไรอีกล่ะ ได้ยินเท่านั้น ดวงตากลมก็เบิกโตทันควัน ตกลงคุณคือคุณลุงจริงๆเหรอคะ เขาไม่ตอบในทันที พยักพเยิดใบหน้าไปยังจานข้าวของเธอ กินข้าวก่อน กินไปฟังไป ฉันจะเล่าให้ฟัง แล้วเจ้าขามีตัวเลือกใดอีกกันล่ะ เธอรีบลงมือตักข้าวเข้าปาก ดวงตากลมแป๋วจ้องมองเขาอย่างรอคอย ทำให้อีกฝ่ายต้องเริ่มปริปากเล่า ฉันก็คือคุณลุงนั่นแหละ แล้วทำไม ก็ฟังฉันพูดให้จบก่อน ไม่ต้องรีบพูดแทรก ถูกดุมาอีกแล้วก็เลยเงียบไป รอจังหวะให้คุณลุงในวัยหนุ่มได้พูด ฉันก็แค่กลับคืนสภาพเดิมก็เท่านั้น กลับคืนสภาพเดิม เจ้าขาไม่เข้าใจหรอกว่าเป็นเพราะอะไร เธอรู้แค่ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่กลับเป็นหนุ่มได้อย่างไรกันนะ ทว่าคุณลุงก็ไม่พูดอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ ทำให้เจ้าขาต้องหยุดกินข้าวแล้วถามคืนไป แล้วคุณลุง เอ่อ เป็นหนุ่มได้ยังไงคะ เรื่องนั้นเธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอก มันไม่ใช่เรื่องของเธอ เขาทำท่าเหมือนกับไม่อยากบอก โดยเฉพาะการพูดประโยค มันไม่ใช่เรื่องของเธอ ก็ทำให้เจ้าขาเผลอทำหน้าง้ำอย่างไม่รู้ตัว ไม่ใช่เรื่องของเธอหรือ เขานอนกับเธอ เท่ากับว่าเธอเป็นเมียเขาแล้ว ทำไมเธอจะรู้เรื่องของผัวไม่ได้ แต่เจ้าขาไม่พูดออกไปหรอก มันน่าอายเกินกว่าจะเอ่ยออกไป ขณะที่คุณลุงรับรู้ทุกสิ่งในหัวของหญิงสาว เขาหัวเราะออกมากับคำว่าผัวเมียที่ดังก้องในหัวของเจ้าขา แต่ก็ไม่คิดที่จะบอกเรื่องของตัวเองโดยละเอียดกว่านี้เหมือนกัน ถึงจะเป็นเมีย แต่เมียก็ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของผัวซะทุกอย่างหรอกนะ พูดมาอย่างนี้ เจ้าขาก็ทำหน้าง้ำ หนูก็ไม่ได้อยากรู้ถึงขนาดนั้นสักหน่อยค่ะ อ้อ แล้วหนูก็ไม่ได้คิดว่าคุณลุงเป็นผัวหนูด้วย อย่าพูดคำนี้ออกมานะคะ เธอโกหก ใจจริงอยากรู้จะตาย แล้วเธอก็คิดถึงคำว่าผัวเมียจริงๆ คุณลุงมองใบหน้าง้ำงอของเธอแล้วก็ได้แต่คิดว่าช่างน่าเอ็นดูเหลือเกิน อยากจะดึงแก้มป่องๆนี้ให้ยืดย้วยด้วยแต่ก็ห้ามใจไว้ เกรงว่าถ้าเผลอทำอะไรตามใจตัวเองไป เดี๋ยวจะลงเอยอย่างเมื่อคืนอีก แต่เมื่อคืนนี้ก็ไม่ใช่ความเผลอไผลนะ เป็นความเต็มใจและยินดีอย่างเต็มตื้นของเขาเอง ไม่คิดก็ดี เพราะฉันก็ไม่ได้คิดจะอยู่กับเธอนานๆเหมือนกัน ในเมื่ององ้ำใส่เขา เขาก็จะเอาคืนบ้าง และได้ผลจริงๆ เพราะพอพูดจบ เจ้าขาก็ส่งสายตาปรอยให้เขาทันที จะกลับแล้วเหรอคะ ใช่ กลับไปไหน ไปในที่ของฉัน อย่าลืมสิว่าฉันไม่ใช่มนุษย์เหมือนเธอนะ จะมาอยู่กับมนุษย์ตลอดเวลาได้ยังไง เรื่องนั้นมันก็จริง แต่คำว่าจะกลับ มันทำให้เธอใจหายนี่นา เจ้าขามีสีหน้าสลดลงทันตาเห็น คุณลุงอดไม่ได้จริงๆที่เห็นเธอทำหน้าตาน่ารักแบบนี้ ยื่นมือไปวางบนศีรษะเล็กแล้วโคลงไปมาเบาๆจนได้ เมื่อรู้สึกตัวถึงได้รีบชักมือกลับ เจ้าขามองตามแล้วก็อมยิ้มน้อยๆ ด้วยเธอเองก็ชอบสัมผัสอ่อนโยนของเขา ส่วนสัมผัสเมื่อคืนนั้น เธอก็ชอบ แต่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  เรื่องที่ควรจะคุยในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องพวกนั้นเสียหน่อย มันควรเป็นเรื่องเขาเป็นใคร เป็นตัวอะไรต่างหาก ถ้าคุณลุงไม่บอกหนูว่าทำไมถึงกลับเป็นหนุ่มได้ งั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าคุณลุงเป็นใคร จะอยากรู้ไปทำไม อย่างน้อยหนูก็จะได้รู้ไงคะว่าใครช่วยชีวิตหนูไว้ถึงสองครั้ง มาถึงตรงนี้ คุณลุงที่อยู่ในสภาพไม่ใช่คุณลุงก็นิ่งงัน ใจเขาก็อยากบอกนั่นล่ะ แต่ทว่า ถ้าบอกไปแล้ว บางทีเธออาจจะเสียใจที่มอบความสาวให้ฉัน ใช่ เขากลัวจะเป็นอย่างนั้น ทำให้เจ้าขาต้องเลิกคิ้วสูง คุณลุง เป็นตัวอะไรที่น่ากลัวเหรอคะ อย่างเช่น สัมภเวสีอะไรอย่างนั้น คุณลุงหัวเราะออกมาพลันส่ายหน้า หน้าตาอย่างฉันเหมือนสัมภเวสีหรือไง เจ้าขาส่ายหน้าดิก ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนสักนิด หล่อเหลาคมคายปานเทพบุตรมาจุติอย่างนี้ เอาตรงไหนมาเป็นสัมภเวสีล่ะ แต่ก็น่าสงสัยว่าถ้าเขาไม่ใช่สัมภเวสีแล้วเป็นตัวอะไร พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านถึงได้ปล่อยให้เขามาเพ่นพ่านในบ้านอย่างนี้ได้ กระนั้นคุณลุงก็ไม่ตอบ ได้แต่บอกเลี่ยงไปเรื่องอื่น เดี๋ยวฉันก็จะกลับแล้ว ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ทั้งเรื่องฉันเป็นตัวอะไร ทั้งเรื่องฉันเป็นใครนั่นล่ะ งั้นก็บอกชื่อให้หนูรู้ก็ได้ หนูจะได้ไม่ต้องเรียกว่าคุณลุงคุณลุง เรียกคุณลุงนั่นล่ะ ไม่ต้องรู้อะไรทั้งนั้น ไม่รู้จะทำหน้าง้ำอย่างไรแล้ว เจ้าขาอดตัดพ้อไม่ได้เลยว่าทั้งๆที่เธอตกเป็นเมียเขา แต่กลับไม่รู้อะไรสักอย่าง ทว่าถึงท่าทางนั้นมันจะน่ารักน่าชังเพียงใด คุณลุงก็ไม่ยอมเอ่ยปากออกมาแม้แต่น้อย ได้แต่นั่งอมยิ้มแล้วออกคำสั่ง รีบๆกินข้าวให้หมดซะ กินเสร็จแล้วฉันจะได้กลับไปที่ของฉันสักที เจ้าขาอิดออด ไม่อยากกินข้าวให้หมดจานเร็วๆเลย อยากจะถ่วงเวลาให้เขาอยู่กับเธอให้ได้นานกว่านี้ แต่ในเมื่อเธอไม่ยอมทำตามคำสั่ง เขาก็ไม่รออีกต่อไป ลุกขึ้นจากเก้าอี้ เรียกสายตาของเจ้าขาให้มองตามอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่รีบกินให้หมดสักทีก็เรื่องของเธอ แต่ฉันได้เวลาต้องไปแล้ว ขอตัวก่อน พูดจบก็ไม่มีพิธีรีตอง ก้าวออกจากห้องครัวหลังจากสิ้นเสียงนั้น เจ้าขารีบลุกตาม ก่อนจะถลาเข้าไปคว้าท่อนแขนแกร่งเอาไว้ เออ พอถูกสายตาคมกริบจ้องมองคล้ายถามว่ามีอะไร เจ้าขาก็อึกอักขึ้นมา ถ้าเธอไม่มีอะไรจะคุยแล้วฉันขอตัวก่อน เข้าใจไหม เจ้าขาอยากบอกว่าเข้าใจ แต่คนมันไม่อยากให้ไปนี่นา ทว่าเธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไร นอกเสียจากเกาะแขนเขาไว้มั่น ทำให้เขาต้องเรียกเธอเสียงต่ำ เจ้าขา คะ อย่างอแง ใช้คำพูดราวกับว่าเธอเป็นเด็กตัวเล็กๆอย่างไรอย่างนั้นแหละ พอพูดมาอย่างนี้ ก็ทำให้จิตใต้สำนึกของเจ้าขาโต้เถียงขึ้นมา หนูอยากงอแง จะงอแงให้คุณลุงระอาใจไปเลย ไม่พูด แต่คุณลุงรับรู้ทุกประการ เขาหลุดหัวเราะในลำคอน้อยๆ ก่อนจะวางมือลงบนศีรษะของเธอ ถ้าอยากจะงอแง ก็ให้ไปงอแงบนเตียง พูดอย่างนั้นอย่างมีนัยยะ บอกแล้วใช่ไหมว่าเธอน่ารักน่าเอ็นดู ยิ่งเธอแสดงท่าทางอาการอย่างนั้นออกมา ก็ยิ่งทำให้ความอดทนเขาต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากยิ่งขึ้น จนอดไม่ได้ที่จะออกปากชวนเธอขึ้นเตียง เขาก็ไม่ได้หวังว่าเจ้าขาจะตอบรับหรอก ทว่าเมื่อพูดออกไปแล้ว ดวงหน้าหวานก็มีสีแดงระเรื่อขึ้นมา แล้วก็พยักหน้าเบาๆ ก็ได้ค่ะ แต่คุณลุงต้องบอกหนูนะคะว่าคุณลุงเป็นใคร มาจากไหน แล้วทำไมถึงช่วยชีวิตหนูถึงสองครั้ง เธอต่อรองบ้าง คุณลุงไม่รับปากหรอก ไม่แม้แต่จะพยักหน้าด้วยซ้ำ เขาทำเพียงยิ้มให้หญิงสาวไม่มั่นใจ เข้าใจไหมคะ ถ้าหนูยอมขึ้นเตียงกับคุณลุงอีกรอบ คุณลุงต้องบอกหนูนะ จะว่าเป็นลูกอ้อนได้ไหมนะ คุณลุงรู้ว่าเจ้าขาไม่ได้ตั้งใจอ้อนหรอก มันออกมาจากสัญชาตญาณของเธอ และเขาก็แก้เกมด้วยการบอกว่า งั้นก็ไม่ต้องขึ้นเตียง เอ๊ะ ไปที่โซฟาแล้วกัน สิ้นเสียงก็ตวัดวงแขนรอบเอวเล็กมาแนบชิด เจ้าขาร้องหวีดเบาๆ เมื่อตัวถูกช้อนขึ้นอุ้มในวงแขน พอถูกคุณลุงอุ้มมาที่โซฟารูปตัวแอล ซึ่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้าน เจ้าขาก็ตวัดสายตาค้อนขวับ คนขี้โกง ราวกับรู้ว่าถูกเล่นแง่เสียแล้ว คุณลุงโถมกายทับลงมาคร่อมร่างบางเอาไว้ พลางอยากยิ้มขึ้นมา ไม่ใช่คนสักหน่อย จะเรียกว่าคนขี้โกงได้ยังไง งั้นก็ผีขี้โกง ผีก็ไม่ใช่เหมือนกัน งั้นเป็นตัวอะไรล่ะคะ บอกหนูมาสักทีสิคะ จะบอกก็ต่อเมื่อฉันอยากบอก ตอนนี้ไม่อยากบอก อยากทำอย่างอื่นมากกว่า ไม่เพียงพูด ยังซุกไซใบหน้าลงมาบนซอกคอหอมกรุ่นอีก เจ้าขาบิดตัวหนี ทำให้เขาชะงัก ถ้าหนีฉันกลับจริงๆนะ เขารู้ว่าเจ้าขาไม่อยากให้กลับเลยเอาเรื่องนี้มาต่อรอง เจ้าขาทำหน้างำขึ้นมาอีกครั้ง เอาเรื่องนี้มาต่อรองกับหนูเหรอคะ เธอตั้งใจจะพูดว่าจะกลับก็กลับไป แต่แล้วก็ต้องเงียบไว้เมื่อเขาสวนขึ้นมา ลองพูดสิว่าจะกลับก็กลับไป เพราะฉันจะได้กลับจริงๆ แล้วมีหรือที่เจ้าขาจะกล้า ถ้าอยากให้เขาอยู่ต่อจะตาย ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องเอาตัวไปสนิทสนมกับเขาด้วย แต่อย่างไรก็ไม่อยากให้เขากลับ และพอยอมจำนนอย่างนี้ ก็ทำให้คุณลุงได้ใจมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว เด็กดี เขาจูบประทับบนหน้าผาก เจ้าขานอนนิ่ง ขณะที่อีกฝ่ายจ้องมองดวงหน้าเธอ นอนนิ่งอย่างนี้ ฉันจะถือว่าเธอสมยอมนะ สมยอมก็สมยอม เจ้าขาเต็มใจอยู่แล้ว ทั้งๆที่ง้องอนเขา แต่ก็อยากตามใจเขาในเวลาเดียวกัน เธอจึงนอนนิ่งๆเป็นเด็กดี ให้คุณลุงได้เชยชมเรือนร่างตามใจหมายอีกครั้ง แต่ทุกอย่างไม่จบแค่นั้น ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เธอถูกปรนเปรอความสุข ทำเอาเธอเหนื่อยหอบเสียจนหมดแรง และพลอยหลับไปหลังจากที่ทั้งเธอและคุณลุงสุขสมอารมณ์หมาย เสียงกรนเบาๆจากคนตัวเล็กดังแผ่วมาให้ได้ยิน คุณลุงเหลือบมองคนในอ้อมแขนแล้วก็ยิ้มแผ่ว ไม่ทันที่เขาจะได้บอกอะไรเธอสักอย่าง เธอก็หมดแรงข้าวผัดกะเพราไปหมดสิ้นเสียแล้ว ท่าทางคงจะไม่ได้รู้ง่ายๆแล้วแหละว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน แต่เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ